สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรแต้มสามตัวบน ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูแต้มเป็นแต้มของสามตัวบนนะคะ คือคือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ อาจารย์จะทำให้ชมทั้งหมดสองสูตรนะคะ จะทำพอๆกับแต้มสองตัวบนเลยนะคะ แต้มสองตัวบนอาจารย์วางให้แล้วนะคะ ตอนนี้คลิปนี้ก็จะมาดูแต้มสามตัวบนต่อกันไปเลยนะคะ อาจารย์ใช้สองสูตรนะคะ ก็แต่ละสูตรก็จะเดี๋ยวอาจารย์สอนสูตรก่อนแล้วกันนะคะ สูตรนี้จะมีสี่ตัวนะคะ จะใช้อย่างละสี่ตัวทั้งสองสูตรเลยแล้วเอามาจับชนกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนี่นะคะ จะใช้ร้อยบน บวกร้อยบน บวกหน่วยบน มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกหกนะ บวกหนึ่งบวกสองแล้วบวกหกมีทั้งหมดสี่ตัวนี้นะคะ จะเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สามเจ็ดนะคะศูนย์สามเจ็ดเราก็มาดูตั้งแต่ อ่าศูนย์สามเจ็ดนะคะ เดี๋ยวลองทำสักสองงวดแรกก่อนนะคะ ตรงศูนย์สามเจ็ดนี่นะ เราก็จะต้องย้อนไปหนึ่งงวดนะคะหนึ่งงวดอาจารย์ก็จะทำตั้งแต่งวดที่ออกสามเจ็ดสองเราก็จะมาดูร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งร้อยบนคือเลขสามสองครั้งเลขสองสองครั้งนะแล้วก็เอาสามมาสองครั้งเอาสองมาสองครั้ง แล้วก็บวกกันนะคะสามบวกสามเป็นหกหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบเอาศูนย์มาวางนะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกหกเป็นเก้า ก็ได้ออกมาที่ศูนย์สามเจ็ดอันนี้เราเอาทั้งสามตัวเลยค่ะ ก็เอาที่ศูนย์สามเจ็ดบวกกันก็ได้สิบนะคะก็จะได้เป็นแต้มศูนย์นะคะงวดที่หนึ่ง ต่อมาเป็นงวดที่สองนะคะงวดที่สองก็จะเป็น ศูนย์สามเจ็ดแล้วเราก็เอาตรงนี้เลยนะคะ ศูนย์นะคะบวกกันสองครั้งเจ็ดบวกกันสองครั้ง ศูนย์สองครั้งเจ็ดสองครั้ง เป็นสิบสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามออกมาที่เจ็ดหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกหนึ่ง หกสองสิบสองเป็นสิบสามสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ก็ได้แต้มสี่นะคะ มันมีไม่กี่งวดลองทำไปเลยก็ได้นะคะ เราก็เอาเจ็ดสองตัวหนึ่งสองตัวเจ็ดสองตัวหนึ่งสองตัวเจ็ดสองเป็นสิบสี่สิบห้าสิบหกก็เอาหกมาวางนะคะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า หวยออกสองห้าแปดนะคะงวดต่อมา เจ็ดหกหนึ่งแล้วก็สองห้าแปดเป็นสิบห้านะคะสิบห้า สิบห้าก็แต้มห้านะคะ ต่อมาก็เอาสองสองตัวแปดสองตัวนะคะสองสองตัวแปดสองตัว สองสองตัวแล้วแปดสองตัว เป็นยี่สิบพอดีนะคะก็เอาศูนย์มาตั้งศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกหกเป็นเก้าหวยออกสองสามห้าเป็นแต้มสิบพอดีนะคะบวกกันได้สิบ ก็เอาเป็นแต้มศูนย์ตรงนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเอาสองนะคะกับห้าสองตัวสองกับสองห้ากับห้านี่นะคะ เอามาทำกันบวกกันก็เป็นสิบสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดและเจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามออกมาที่ศูนย์หกสี่หกกับสี่หกกับแปดก็เป็นสิบสี่นะคะ ก็เป็นแต้มสี่นะคะ ศูนย์หกแปดนะคะเอาทั้งหลักร้อยด้วยแต่ร้อยมันเป็นเลขศูนย์ไม่มีค่านะคะเนี่ยเอารวมกันได้สิบสี่ ต่อมาแล้วก็เอาศูนย์กับแปดนี่นะคะ เอาศูนย์มาสองตัวแปดสองตัวนะคะบวกกันก็เป็นสิบหกนะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกหกเป็นสิบห้า ออกมาที่หนึ่งห้าเก้าก็เป็นสิบห้าแต้มสิบห้าแต้ม ก็ได้เป็นแต้มห้านะคะ ต่อมานะคะเราก็เอา เอาหนึ่งสองครั้งเก้าสองครั้งหนึ่งสองครั้งเก้าสองครั้งก็เป็นยี่สิบนะคะ ก็เอาศูนย์มาวางนะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกหกเป็นเก้า ออกมาที่สามศูนย์แปดนะคะสามศูนย์แปดเป็นสิบเอ็ดนะคะแต้มหนึ่ง ถึง หนึ่งห้าเก้าแล้วก็มาสามศูนย์แปดนะคะ แปดสิบเอ็ด ต่อมาเราก็จะมาดูตรง เลขสามกับเลขแปดนะคะสามสองครั้งแปดสองครั้งสามบวกสามเป็นหกหกบวกแปดเป็นสิบสี่สี่บวกแปดเป็นสิบสองเอาสองมาวางนะคะสองบวกหนึ่งเป็นสามสามบวกสองเป็นห้าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ได้ สองสามห้าหนึ่งนะคะออกมาที่ห้าเก้าเจ็ด ห้ากับเก้าเป็นสิบสี่สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะก็ได้แต้มหนึ่ง ต่อมางวดที่เก้านะคะ เราก็จะเอาห้าตรงนี้นะคะกับเจ็ดตรงนี้ห้ามาสองครั้งเจ็ดมาสองครั้ง เป็น สิบแล้วนะคะสองตัวนี้สิบแล้วเจ็ดสองเป็นสิบสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกกับ เจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสามนะคะออกเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าก็เป็นสิบสี่ ก็แต้มสี่นะคะ ต่อมาเราก็มาดู งวดที่แล้วนะคะ เราก็เอาเก้ากับห้า เก้าสองครั้งห้าสองครั้ง เก้าสองก็เป็นสิบแปดเลยนะคะห้าบวกห้าบวกกันก็เป็นสิบนะคะก็เป็น อ่าก็ได้เป็น ยี่สิบแปดนะคะก็เอาเลขแปดมาวาง แปดแล้วก็บวกด้วยหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดและหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด แล้วก็ออกมาที่แปดหกเจ็ดนะคะงวดที่แล้วแปดหกเจ็ดก็เป็นสิบ สิบ แปดกับหกเป็นสิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะก็ได้แต้มหนึ่งนะ อาจจะมาต่อให้หรือเปล่านะคะ สักงวดหนึ่งนะคะ เราก็มาดูนะคะเอาแปดกับเอาเจ็ด แปดสองสิบหก เจ็ดสองสิบสี่ อ่าอันนี้เป็นสิบหกอันนี้ก็สี่บวกกันก็เป็นสิบหมดไปเลยนะคะ ได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกหกเป็นเก้าจะได้ศูนย์หนึ่งสามเก้านะคะสูตรนี้ ศูนย์หนึ่งสามเก้าอาจารย์ก็มา ลอกไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยศูนย์หนึ่งสามเก้านะ เดี๋ยวมาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะอีกสักสูตรหนึ่งนะ เอาสูตรที่มันเหมือนเหมือนกันนะคะแล้วก็เข้ามาที่เหมือนกันเลยนะคะเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สามเจ็ดเลยนะคะ ศูนย์สามเจ็ดตรงนี้นะที่ทำด้วยดินสอนี้มันจะออกเท่ากันนะคะแต่อาจารย์เริ่มมาทำที่สูตรที่เจ็ดหกหนึ่งนะคะลองทำย้อนให้มันไปเท่าๆกันนะคะจะให้เท่าๆกันมันก็เข้านะคะศูนย์สามเจ็ดก็เป็นสิบนะคะตรงนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นไอ้ตรงนี้สูตรจะใช้หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่สองมีค่าเท่ากับ x นะคะได้เท่าไหร่แล้วก็เดินไปให้ครบสี่หลักอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะก็มี เอ่อหน่วยบนเลขสองนะคะหน่วยล่างเลขแปดนะคะและหน่วยครั้งที่สองก็เลขเก้า เอ่อร้อยครั้งที่สองเลขเก้านะคะ ก็เป็นสิบเก้าก็เก้าศูนย์หนึ่งสองนะออกศูนย์สามเจ็ดนะ เอาศูนย์สามเจ็ดบวกกันก็เป็นสิบนะคะก็ได้แต้มศูนย์นะงวดนี้ก็เข้านะคะทีนี้มาดูอีกงวดหนึ่งนะคะก็มีหน่วยบนตรงศูนย์สามเจ็ดนะอาจารย์หาก่อน ศูนย์สามเจ็ดนะ หน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะคะหน่วยล่างก็เลขห้า ร้อยครั้งที่สองก็เลขสอง หน่วยบนเลขเจ็ดหน่วยล่างเลขห้าร้อยครั้งที่สองเลขสองนี่นะคะก็จะเป็นสองห้าเจ็ดนี่ค่ะสองห้าเจ็ดนะ ก็เป็นเจ็ดกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะคะ สี่ห้าหกเจ็ดหวยออกเจ็ดหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกหนึ่ง เอ่อเป็นเจ็ดสองตัวนะคะเป็นสิบสี่นะคะ เจ็ดกับหกก็เป็นสิบสามเป็นสิบสี่ก็แต้มสี่นะคะ เอาที่หนึ่ง อันนี้ก็เข้าเป็นตรงนี้นะคะ เลขศูนย์นี่นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดู งวดต่อมานะคะ ตรง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งเราก็จะเอา ที่หน่วยบนหน่วยล่าง แล้วก็ ร้อยครั้งที่สองหน่วยบนหน่วยล่างร้อยครั้งที่สองก็จะมีหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่นะคะกระบวกกัน เจ็ด เป็นแปดแปดกับสี่ก็เป็นสิบสองสองสามสี่ห้าหวยออกสองห้าแปดก็เป็น เป็นสิบห้าแต้มห้านะคะ แต้มห้าแล้วเราก็จะมีมาดูที่ แปดสองเจ็ดตรงนี้นะคะ อยู่ที่เดิมนะคะหน่วยบนหน่วยล่างแล้วก็ร้อยครั้งที่สองแปดสองเจ็ด แปดสองเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดแล้วก็เดินไปแปดเก้าศูนย์นะคะออกสองสามห้านี่ก็เป็น เป็นห้าบวกห้าก็เป็นสิบนะคะสองสามห้าก็เป็นสิบ ก็มาดูที่ สองสามห้าแล้วก็เอาจุดเดิมนะคะห้าสามแล้วก็หกนะคะห้าสามหก ห้าสามหก อันนี้เป็นแปดกับหกก็เป็นสิบสี่ก็เดินไปเลยค่ะสี่ห้าหกเจ็ดไว้ออกศูนย์หกสี่ก็เป็นสิบศูนย์หกแปดก็เป็นสิบสี่นะคะแต้มสี่ อ่ะดูต่อไปนะคะ ก็เป็น เอาตรงเดิมนะคะแปดหกแล้วก็เก้า แปดหกเก้าตรงนี้เป็นสิบสี่ สี่กับเก้าก็เป็นสิบสามแล้วก็เดินสามสี่ห้าหกไว้ออกที่หนึ่งห้าเก้าก็เป็นสิบห้านะคะหนึ่งห้าเก้าเป็นสิบห้า เราก็เอาที่เดิมนะคะ เก้าสองเจ็ดนะคะเก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด เก้ากับอันนี้ก็เก้านี่ก็เก้าก็เป็นสิบแปดนะก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะออกสามศูนย์แปดแปดกับสามบวกกันก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ แปดกับสามก็เป็น สิบเอ็ด จานติ๊กเลขหนึ่งก่อนนะคะ ต่อมาก็มาดูตรงจุดเดิมนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะไว้ออกห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดอันนี้เป็นสิบสี่ สี่กับ เจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะแต้มหนึ่ง พอห้าเก้า ห้าเก้าเจ็ดนะคะห้าเก้าเจ็ด เอาห้าเก้าเจ็ดนะคะก็เป็น ที่เดิมนะคะเจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ เจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ อ่าเจ็ดสองเป็นสิบสี่เอาสี่มาวางนะคะแล้วก็เดินห้าหกเจ็ดไว้ออกเก้าศูนย์ห้าก็เป็นสิบสี่นะคะ อ่าตรงนี้นะคะเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดบวกกันเป็นสิบสี่ สี่ละห้าหกเจ็ดนะคะออกเก้าศูนย์ห้าเป็นแต้มสี่นะคะ อาจารย์ติ๊กเลขสี่ก่อนนะ ต่อมาก็มาดูนะคะ ดูจุดเดิมก่อนนะคะ ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดแปดนะคะห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง สองกับแปดก็เป็นสิบนะคะก็ศูนย์หนึ่งสองสามออกแปดหกเจ็ดนะคะ แปดหกเจ็ด แปดกับหกเป็นสิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะแต้มหนึ่ง ทีนี้งวดที่เราจะใช้นี่คะเราก็จะมาดูจุดเดิมนะคะหน่วยบนหน่วยล่างแล้วก็ร้อยครั้งที่สองก็มีเจ็ดสามเก้า เจ็ดสามเก้าก็เป็นสิบเก้าเอาเก้ามาวางแล้วก็เดินไปศูนย์หนึ่งสองนะคะอาจารย์ก็เอามาลอกไว้ให้นะคะตรงนี้นะคะ ตรง เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็มาดูตัวจดดูหาตัวชนกันนะคะดูหาตัวชน มี ก็เอาตัวสูตรที่สองนี้เป็นหลักก็ได้นะคะสูตรที่สองนี้เป็นหลักนะ จะดูเก้าศูนย์หนึ่งสองอันนี้มีศูนย์หนึ่งเก้านะคะสามกับสองนี้ไม่มีก็จะมีสามตัวนะคะก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะชนสามตัวนี้ก็มาที่แต้มสิบนะคะแต้มศูนย์นะคะ ดูตัวชนนะคะมีสี่ห้าเจ็ดนะคะสี่ห้าเจ็ดนะหก กับสามนี่ไม่มีนะคะก็มีแค่สี่ห้าเจ็ดก็แต้มสี่นะคะ ออกที่เจ็ดหกหนึ่งนะ ต่อมาเรามาดูตรงงวดที่สามนี่นะคะ สองสามสี่นี่ไม่มีเลยนะคะมีเลขห้าชนกันแค่ตัวเดียวนะคะอันนี้นะคะชนตัวเดียวก็ออกมาที่สองห้าแปดก็ได้แต้มห้านะคะ แต้มห้า งวดที่สี่ก็ชนแค่สองตัวนะคะเก้ากับศูนย์นอกนั้นจะไม่มีชนนะคะเจ็ดกับแปดอันนี้ก็เป็นหนึ่งกับสาม ชนแค่เก้ากับศูนย์ก็ เออสองสามห้านี่ก็ สิบพอดีนะคะ นี่ก็ชนแค่สามตัวนะคะนี่ชนสามตัว ชนสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดนะสี่ห้าเจ็ดไม่มีสามก็ไม่มีหกนะคะ สี่ห้าเจ็ดนี่ก็ออกมาที่ศูนย์หกแปดก็แต้มสี่นะคะ ดูที่ช่องชนเป็นสำคัญนะคะ อันนี้ชนห้ากับหกนะคะมีห้ากับหก ห้ากับหก สามกับสี่เจ็ดกับเก้าไม่มีค่ะก็มีแค่ มันออกมาที่หนึ่งห้าเก้าก็แต้มห้านะคะ ชนสองชนสองตัว ชนมากสุดสามตัวน้อยสุดตัวหนึ่งนะคะกลางๆก็สองตัว ตอนนี้มาดูที่งวดที่ สามศูนย์แปดนี่นะคะ สามศูนย์แปดชนสามตัวก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งไม่มีแปดก็ไม่มีสามนะคะ ก็มาออกเป็นสามศูนย์แปด สามศูนย์แปด แปดและเก้าสิบ สิบเอ็ดนะคะแต้มหนึ่ง ต่อมางวด ที่ห้าเก้าเจ็ดนี่นะคะชนตัวเดียวเหมือนกันนะคะชนหนึ่งตัว เลขหนึ่งนี่นะแปดเก้าศูนย์ตรงนี้ไม่มีนะคะสองสามห้าฝั่งนี้ก็ไม่มี ก็เก้ากับ ห้าเป็นสิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะแต้มหนึ่ง แบบนี้นะเก้าศูนย์ห้าก็เป็นแต้มสี่นะคะ เก้าศูนย์ห้าก็เป็นแต้มสี่ชนถึงสามตัวนะคะก็มีสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดแล้วไม่มีหกนะคะสี่ห้าเจ็ดไม่มีสามเหมือนกันนะ งวดที่แล้วนะคะถ้าใช้สองสูตรนี้ก็จะชนแค่ตัวเดียวนะคะก็เป็นแปดหกเจ็ดนะคะแปดหกเจ็ดก็ เอ่อแปดกับหกก็เป็นสิบสี่ สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดแต้มหนึ่งนะคะ ชนแค่ตัวเดียวนะคะทีนี้งวดที่เราจะใช้งวดนี้ก็ชนสามตัวนะคะอยู่ตรงตรงกลางนะคะระหว่างสามตัวกับ อ่าอยู่ตัวมากสุดนะคะระหว่างสามตัวกับหนึ่งตัวนะคะอ่า งวดนี้เต็มพิกัดเลยถ้าเกิดสูตรนี้เข้านะคะอาจารย์ก็จะลงให้ชมเลยนะคะเราเผื่อจะมีโอกาสชนหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวบ้างนะคะอันนี้ชนสามตัวแต่ก็ยังดีนะคะก็ยังลดไปจากสี่ตัวเหลือสามตัวนะคะ ก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งไม่มีสองก็ไม่มีสามนะคะ ใครชอบก็ลอง แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะสำหรับสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะคะจะชนที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะรอผลวันที่หนึ่งเมษายนหกห้า อาจารย์ก็ สอน ตัวเด่นนะคะเด่นระยะยาวไป หลายสูตรแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาเด่นระยะยาวมาจับนะคะแล้วดูแต้มนะคะ กรณีที่ถ้ามันไม่ได้แต้มนะคะก็ให้เลือกเอานะคะว่าท่านผู้ชมจะเลือก สรรหามาที่ตรงแต้มหาตัวให้ได้จับได้ที่แต้มนะคะก็จะต้องเอาแต้มนะคะสูตรแต้มมามาจับนะคะอาจารย์จะมีสูตรแต้มนะคะตั้งแต่แต้มศูนย์จนถึงแต้มเก้าเลยนะคะหมายถึงว่าแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่ถ้าเรียงไปเลยนะคะว่าแต่ละแต้มจะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ชมนะคะมาตัดนะคะมาเลือกมาเลือกคัดมาจากเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะคะ มีทั้งหมดสามแต้มนี้ก็คัดออกมานะคะและก่อนจะไปเรียนแต้มตรงนี้นะคะอาจารย์จะวางเด่นตัวเดียวเลยนะคะของ ของ เอ่อสามตัวบนนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะพอเราคัดแต้มมาได้แล้วนะคะจะมีอย่างละสามตัวสามตัวเอ่อ สมมุติว่ามันได้มาสัก สิบชุดหรือว่ายี่สิบชุดเนี่ยเราจะลักคัดตัวที่มีเลขเด่นตัวเดียวนั้นติดอยู่นะคะเราก็เอาออกมาประมาณนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากชมคลิปที่อาจารย์พูดนี้นะคะเป็นอาจจะเป็นคลิปหน้าเลยนะคะก็กดติดตามนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์จะได้มีแรงทำนะคะเพราะว่าสูตรตัวเดียวนะคะอาจารย์จะคัดมาจากเด่นนะคะ มาไม่ไม่เกี่ยวกับหลักสิบหลักหน่วยนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของบนเราจะไม่ใช้เลยนะคะเราจะใช้เด่นนะคะเด่นระยะที่เดินดีๆนะคะตั้งแต่สี่ตัวห้าตัวหกตัวอย่างนี้นะคะมาจับชนกันหลายๆสูตรนะ สักสิบยี่สิบสูตรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะคัดแล้วก็หามาให้ได้เด่นตัวเดียวนะคะแล้วก็เทียบกับงวดที่แล้วด้วยว่าเข้าไหมอย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ